สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเจ็ดนาฬิกาพี่น้อง อยู่ที่ สมพานบ่อกบ บ้านจวดบัวบาน ตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหันตรคาหม่องเก่าพี่น้อง ผลการเพาะมันขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง เป็นไดเป็นไดมาตรฐานบ่พี่น้องเบิ่ง ออกไข่อยู่ <laughs> เอ้ยมีแต่ไข่ล่มพี่น้องไข่ล่มเห็นบ่นี่นั่นไข่ล่ม ออกนิดเดียว ไข่ล่มเพิ่นนะครับ อันนี้คือการซ้อมพี่น้อง ซ้อมไง ว่าท่านไทยว่าท่านใดไข่หรอกพี่น้อง ผลการไข่เมื่อคืนผลการเพาะเมื่อคืน มื้อแรกก็สิเพาะอีกชุดหนึ่ง นะครับ สิเพาะสองชุดดอกแรงพร้อมกันสองชุด เพราะมันเป็นการซ้อมเห็นเป็นซ้อมเห็นไวๆ มันสิซ่านะครับ แรกสิเพาะสองร้อยสิเฮ็ดอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่ผลการเพาะมาเบิ่งกันมาเบิ่งข้างนอก มาเบิ่งข้างนอกโดยรวมพี่น้อง เห็นบ่นี่บ่อ นี่ เอาผ้ายางปู ก้นหลุมลงไปนิดนิดเดียวนะครับ ก้นบอลไปนิดเดียวเพราะมัน เอาน้ำใส่บ่เกินหนึ่งคืบ คืบเดียวก็พอจักยี่สิบเซนก็พอบ่หนึ่งคืบดอกยี่สิบเซนนะครับ เพราะว่าป้องกันมันตายเด้อย่าใส่สูงเด้ การการเพาะนี่เขาอย่าใส่สูงใส่สูงกบสิตายสิตายน้ำนะครับ ถ้าน้ำฝนก็เขาก็เฮ็ดร่องน้ำมันไหลออก มันไหลออก กันฝนตกมาไหลออกเลยนะครับแต่ว่าไหลออกกบตายน้ำ เพราะถ้ากบลอยน้ำโดนๆมันตายนะครับมันเมื่อย นะครับวิธีการเพาะนี่ เอาอันผ่าปูนี่ คันเขาเพาะลงในบ่อสั่นก็ได้นั่นแต่ว่ามันบ่ชัวร์ นะครับเพราะว่าถ้าถ้าลงในบ่อสั่นนี่น้ำมันสิหมดน้ำขึ้นน่ะนะมันบ่ชัวร์ แต่ว่าคันใส่บ่อพลาสติกนี่น้ำมันสิชัวร์เดี๋ยวมันสิทอเก่าหมดคืนหมดวันสิทอเก่านี่ ประหยัดน้ำพร้อมนะครับ พลาสติกเขาก็เฮ็ดร่องเฮ็ดบ่อกันนี่ นี่วิธีเฮ็ดบ่อเฮ็ดง่ายๆพายเบิ่งวิธีเฮ็ดบ่อพี่น้อง นี่ผมผมเฮ็ดเมื่อวานนี่มันแรงข้าวเดียวนี่ห้อยบักจกบนจกจักจกจักนี่ เห็นบ่เอาร่องขึ้นซื่อๆนี่ ยกร่องขึ้นนิดเดียวแล้วก็พานี่ปูได้นี่ มันมันขึ้นดึงมันลมพัด เห็นบ่นี่ผ้าปู นี่ ผ้าปูมันขึ้น มันหลุดหลุดมันก็บ่ไหลออกเลยนะมันครบมันทับไว้ มันทับผ้าไว้นะครับ มันถามตกลงไปมันก็บ่บ่ไหลเพราะน้ำมันทับไปข้างในอยู่นั่นน่ะ ทับดินไว้ซื่อนะครับ เอาดินไว้ทับผ้าบ้างไว้ซื่อนี่ก็อยู่ มันทับลงไปมันก็บ่ไหลออกน้ำบ่ไหลออกเพราะน้ำมันทับไปข้างในไปแล้วนะครับนี่ เขาก็เอากระบัดนี้เขาก็เอาไอ้ น้ำลง แล้วก็ช่างลง เอากระช่างเปิดก็ได้บ่ต้องปิดก็ได้อันนี้ช่างปิดผมมันบ่มีกระช่างเปิดผมบ่ทันได้สั่ง ท่านสั่งซื้อนะครับกระช่างปิด อันนี้อันละสี่ร้อยห้าสิบผมซื้อพี่กายนี่ ปีนี้มันเท่าไหร่บุสั่งซื้อมาจาก จังหวัดฉะเชิงเทราเด้ซื้อบ้านเฮาบ่มี บ้านเฮาเขาเจ้าบ่เฮ็ดเป็นนะครับเฮ็ดบ่ดี เฮ็ดผมสั่งเขาเจ้าเฮ็ดแล้ว ปรากฏว่าเฮ็ดบ่ได้บ่คือของเขาของเขาเฮ็ดเป็นอาชีพนะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ฉะเชิงเทรานะครับ นี่ คันออกไข่นี่ดีขนาดนี้นี่พี่น้อง ออกไข่เข้ามาว่านเพียแล้วเพีย ไข่มาว่านเพียบ่อดินเตรียมไว้นี่นี่บ่อดินเด้เนี่ย น้ำบ่หมดเนี่ยเพราะว่าผมลองสองมือละสามมือละมันบ่หมด ถ้ามันสิเหมือนเขาก็เปิดน้ำลงใส่เอานี่บ่อดินนี่ เห็นว่ามันเกิดพืชแล้ว ข้าวเดียว เนี่ยพี่น้องลงใส่บ่อดินนี่ นะครับ เอาว่านใส่มันก็มันสิออกไข่เลย ภายในมือเดียวออกไข่เดียว เดี๋ยวถ้ามันนั่นมันสิผมสิเฮ็ดให้เบิ่งดอก พี่น้องก็คอยติดตามผมไปเรื่อยๆเด้อ ยามมันออกบ่มีหม่องไว้เด้เนี่ย ซ้ำเนี่ย อันนี้ก็สิร้อยโลเนี่ย กาไว้ร้อยโลบ่อนี่ร้อยโล บ่อนั้นร้อยโลอีกสองบ่อนั้นบ่อละห้าสิบโล ถ้าเป็นหวกมาเด้ นะครับนี่เห็นป่ะ สองบ่อหนึ่งร้อยโลสองร้อยโล อันนี้ก็บ่อละห้าสิบโลเป็นสองร้อยเป็นสามร้อยโล มือหนึ่งสิผมจะมือละร้อยโล เพาะเนี่ย มือหนึ่งก็เพาะหนึ่งบ่อ สองบ่อ สามบ่อสี่บ่อห้าบ่อพูดไปหอดไกลๆพุ่นนะ ก็รถไถมันดันแล้วก็เปิดน้ำใส่น้ำบาดาล ให้มันอยู่นะครับ จังหวะหวกเต็มเลยถ้าถ้าดินได้เด้เนี่ย ถ้าดินถ้าน้ำได้ถ้าถ้าหวกว่าตายนี่ ผมก็สิสบายนะครับ เพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับดินเนี่ยการเพาะหวกอะ ถ้าดินกับน้ำได้เนี่ย หวกว่าตายเนี่ยผมก็สิบ่ได้ยากนะครับ ถ้าหวกตาย มันใส่บ่ได้บ่ได้ผมก็สิ เอารถไถนี่ กวดลงคือเก่าให้มันเสมอกันแบบนั้นแล้วสิใส่ผ้ายางเอา นะครับ ถ้าใส่ผ้ายางแล้วคันหวกยังตายอยู่ก็แปลว่าเป็นน้ำน้ำ ผมว่าน้ำคงกินบ่เป็นหยังเพราะผมกินเบิ่งน้ำโอเคอยู่น้ำนะครับ มันย่านเป็นน้ำดินนะครับถ้าบ่เพอดินมีสารเคมีเด้ กบหวกนี่มันย่านสารเคมีครับกบนี่มันย่านสารเคมี อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง ห้อยหยังนี่ ห้อยคนห้อยแมวนี่ ห้อยหมาตัวนี้ห้อยหมาย่างมันขึ้น มาหน่อยนะครับ ฮวกมันย่านย่านสารเคมีฉีดยา ฆ่าหญ้าใกล้ๆตายเบิดเลยนี่พี่น้อง ต้องอยู่ที่ปลอดภัยนะครับการเพาะฮวก นี่เห็นบ่ผม ผมเพาะมาสิ หว่านแล้วมื้อแลงก็สิลงอีก ส่วนว่ามันสิออกไข่ดินผมสิอยู่พอดีอยู่น้ำพอดี ผมสิเฮ็ดสะก่อนสี่อันนี่สามบ่อสี่บ่อนี่ นี่บ่อที่สี่บ่อน้อยๆนะครับนี่ก็บ่อน้อยๆนะครับอันนั้นบ่อใหญ่เติบ คันได้นี่ผมสิสบายเลยแต่บ่ได้ก็สิเอาพลาสติกมาห่อ เอาพลาสติกมาวางแล้วก็เป็นบ่อพลาสติกบ่อน้อยเดี๋ยวมันเฮ็ดยาก ยากก็เฮ็ดได้คือเก่านะครับบ่ยาก สำหรับผม ท่านคนที่เขาบ่เคยเฮ็ดก็สิยากอยู่จักหน่อยนะครับ เนี่ยน้ำหม้องนี้ก็ได้ บ่น้อยเด้นี่ คันเฮาขายได้บ่อละร้อยโลพุ่นแล้วนี่ฮวกอะ โลละสองร้อยก็คิดเบิ่งร้อยโลคูณสองร้อยก็สองหมื่นบ่ สองบ่อก็สี่หมื่นเลยได้ซ้ำนี่ฮวก แต่ว่ามันต้องมีฝีมือในการเฮ็ดเด้เฮ็ดมั่วๆบ่ได้เด้ต้องมีเทคนิคมีเทคโนอยู่ นะครับ ต้องมีประสบการณ์ในการทำ พอสมควร มีความรู้ความสามารถในการเพาะ นะครับมันบ่ได้มันบ่ได้กินง่ายๆวันเถอะพี่น้อง คันกินง่ายๆมันก็เฮ็ดเป็นเบิดนะครับ นี่ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องยาวล่ะเจ็ดนาทีล่ะ พอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ติดตามผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้ความรู้ครับสวัสดีครับ